ต่อหน่อยครับปะไป อี พี ห้ากันเลยจ้าเบรกหลังแล้วแล้วบัดนี้ก็สิมั่งเบรกหน้าต่อก่อนอื่นก็ถอดกลับหน้าออกก่อนเลยมันก็มีบ่ครบสุโตดอกพันง่ายคือหยังนี่กี้กี้กี้ออกข้าวเดียวทำไมตะกี้ถอดออกก็ได้เอาแนวแง่ดิเพราะว่าเพิ่นหยอดกาวไว้เบิ่งร่องรอยชินกรสมไว้ได้ว่าเอากระดาษก็มากินแขวยัดวันนี้แม่สร้างได้นี่ก็สร้างเน็ตนี่ละชินกรการสร้างจะเฮ็ดหยังไว้ดอก ย้อนไฟรถพอข่อยบ่ติดละแม่ตรงนี้ก็ต้องคันออกน้ำเด้ออ้างออกให้มันเบิดอาทิตย์นี้ก็ถอดปั๊มเบรกออกใส่บอกของอุสุกาคือเก่าหลายยิ่งแก้แก้ออกรถผู้เจ้าย้อนไปเบิ่งสมัยตะกี้เด้อก็สิคันออกแต่ละอย่างแต่ละ อี พี เปลี่ยนปั๊มเบรกนะซื่อๆข่อยเฮ็ดไปเก้า อี พี อ่ะคันบ่เสียเดี๋ยวข่อยสิแท็กไว้ถ่ายเบิ่งจิ้มเบิ่งโลดเก้า อี พี อีหลีเนี่ยซุมื้อนี้ชำนาญการขึ้นแล้วสิเฮ็ดบ่หลาย อี พี ดอกมาแล้วใน อี พี เดียวนี่ล่ะ <laughs> เฉพาะปั๊มเบรกหน้าเด้คันออกจังได้ว่าขี้ดินทรายคูโคโคออกแม่มาแต่ไสอีกแล้วเนาะแล้วขี้ดินทรายมันยัดอันโกนอันนี้ข่อยถ้าสิว่าขี้สนิมก็บ่แม่นแตะเบิ่งแล้วมันแม่นขี้ดินทรายคักๆว่าอ้ายข่อยเอาไปขี้ลมมันเกลียขี้ดินทรายมามันเข้าไปอยู่ในหูพุ่นเด้แตะเบิ่งแล้วมันบ่แม่นสนิมมันแค่ขี้ดินทรายเลยล่ะอำก็แหงโคโลอยู่เป็นตั้งแต่สองปีกว่าแล้วก็ปล่อยห่างไว้จังซั่นล่ะมันเบรกเบิดเบรกห่างแล้วก็บ่บอกก็ขี่เบรกตีนอยู่หั่นจนเบรกตีนหักจังได้เอามาซ่อมคันมันเบรกตีนบ่ห่างแล้วก็สิขี่อยู่จังซั่นล่ะแหงโคโลโดนหลายส่วนสิดึงออกประเทศนี้ชุดซ่อมมันว่าดีว่าข่อยว่าเป็นชุดซ่อมมันที่ปั๊มหักปั๊มมาคันแล้วมันหักไอ้ถอดเอาชุดซ่อมทางในมันมาเอามาใส่ไว้มันก็เลยเป็นสภาพนี้ล่ะก็สิดึงออกดึงอยู่บักโดนเบิ่งแน่มันแม่นสนิมบ่นี่สนิมอยู่ตอนที่คูออกมันนั่นขี้ดินทรายเด้ว่าเนื้อสนิมมันคนละอย่างเด้ข้อยก็สงสัยว่าขี้ดินทรายมันสิเข้าไปในหูกลได้จังไดเจ้าวิเคราะห์ซอยกันดูว่ามันแม่นหยังนกรก็เอามาเทียบว่ามันทอกันบ่เออเอาชุดนี้ล่ะทอกันอยู่ดอกมั้งบัดที่นี่ก็สิเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่รถผู้ใดเบรกห่างเบรกน้ำมันเบิดอยากมาเปลี่ยนก็มาเด้อนกรมาชำนาญการแล้วเอ็นมาแปดสิบแปดคันแล้ว <laughs> เว้าเวอร์อีหลีหยอดน้ำมันเบรกใส่จักหน่อยเพราะมันลุงๆแล้วก็เสียบชุดซ่อมเข้าไปแง่ๆดันๆคือเก่านั่นล่ะต้องมันก็ดูมันเข้าหูไปล่ะแจ้งดอกคันผู้ใดอยากมาเปลี่ยนอ่ะร้อยเดียวน้ำมันเบรกให้อย่างดีพุ่นแล้วปั๊มนั้นข่อยก็ไปล้างมาแล้วเด้อน้ำยาโกกาคือเก่านั่นล้างออกบอกแล้วว่าน้ำยาโกกานั่นล่ะยืนหลักทำไฟสนับสนุนในการสอนรถพุ่นแล้วสนิมล้างคราบขี้เกลือล้างคราบน้ำมันเครื่องล้างสุยางสุแนวในการซ่อมรถปั่นรถตุข่อยแต่อะไรให้มันครบแล้วก็ตอกแก๊กๆๆเข้าไปแต่ล่องนี่เขาให้มานี่ชินกรบอกว่าบ่ต้องใส่ดอกใส่แล้วมันสิล็อกบ่ได้มันอาจสิคนละรุ่นก็ได้รุ่นนึงจังสิใส่นะอีกรุ่นนี้จังบ่ใส่ว่าผู้ใดสิใส่ก็ได้เด้อแล้วแต่ผู้เจ้าปาชินกรบ่ใส่เว้ยเออก็บ่รู้ล่ะข่อยก็บ่รู้คือกันย้อนบ่ใส่นี่ว่ามันเลยห่างเร็วบ่เร็วดอกสองปีกว่าพุ่นนะ <laughs> เอาละแล้วแล้วก็คันนั่นขาเบรกใส่กันขาเบรกหรือมือเบรกนั่นล่ะแล้วก็เฮ็ดแง่ๆเบิ่งโอเคได้แล้วเครื่องไม้เครื่องมือกองเต็มเดินอยู่ทงกระถาดมันก็บ่เอาใส่เด้เอาละแล้วแล้วบัดนี้ซุปเขาก็เพี้ยนได้เลยคันไม้คันมือเด้อหินมันสกปรกอยากเอามันไปล้างใหม่ดิไหนๆก็ม้างออกแล้วนะก็เอาไว้ก่อนมื้อนี้ขี้ขาดล่มก็มาแล้วเดี๋ยวฝนสิห้ามหัวเอาอีกอันยึดแล้วบัดนี้ก็กำเบรกเบิ่งขี้ดินอันมอรอทั้งในว่ามันขี้ดินทรายคักๆกันละหูตันบ่ผู้เจ้าว่าเอ้าโอ้ยเอาขันปั๊มทั้งล่างออกพร้อมอันคักๆเบิ่งสภาพแล้วเอาอันสายลมเป่าเบิ่งเป่าบ่ออกสินกรว่าข่อยว่าบ่ตันบ่เหลือตันคักๆเอาเอาเอาขันยึดมันเบาๆเด้อเดี๋ยวหักเดี๋ยวแตกอีกว่านี่มันปั๊มแท้บ่แตกดอกปั๊มแท้มันน้ำมันเด้เดี๋ยวสินกรเฮ็ดหม่องพ่นสีแล้วก่อนข่อยสิมันมางอ่อนไปเฮ็ดสีใหม่หยอดน้ำมันใส่กระโบกกระบีบแก๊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 บคือบ่มีฟองอากาศพะนะ <laughs> บ่แม่นตันเรียบร้อยแล้วบ่มันก็ขึ้นอยู่นิดหน่อยกระปุ๊บกระปิ๊กกระปุ๊บกระปิ๊กขึ้นสิตันเติบอยู่ล่ะข่อยว่าเปิดหูลมจักหน่อยตอนเบิ่งอันมองนี้ไว้ดีๆเด้อสิเกิดหยังขึ้นบ่เจ้าว่า ลมก็มาฝนฟ้าก็มาข้าก็เข้ากระพองชินกรก็กำเบรกแง่ๆๆไล่น้ำมันไปข้าวนึงข่อยก็เลยต้องมากำเบรกแทนสิไล่น้ำมันให้มันลงไปกับมามันก็บกเรื่อยๆบกเรื่อยๆปากก็ใส่เวลาโดนยุโซมันสิบกเนาะมันก็ปอดอีหยังขี้ยังเงี้ยขึ้นมาพุ่นน่ะเห็นบ่เป็นสีเทาๆขุ่นๆดันขึ้นมาเรื่อยๆสิบ่ตันอีกซะบ่บัดนี้บอกว่าเบิดแล้วชินกรบอกว่าเบิดแล้วก็เติมติล่ะเติมแล้วแล้วข่อยก็กำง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 ำเข้าไปบ่สั่งความข่อยไว้เนาะกำไปกำมาจังได๋วะมันหล่นสายให้ได้วุบพุ่งจ้วกออกเต็มเลยข่อยก็มีหน้าที่กำอย่างเดียวแล้วข่อยก็บ่ได้เลี้ยวเบิ่งชินกรซ่อมรถให้ลูกค้าแล้วโง่ขึ้นมามันหัวแล้วคือบ่เบิ่งเฮ้ยเจ้าบ่ได้บอกข่อยเบิ่งเจ้าบอกข่อยเติมสิรู้ติว่ามันสิพุ่งออกเนาะมีหน้าที่เติมแล้วก็กำซื่อๆเว้ยหลังสั่งให้มันครบจบในเสร็จเดียว เดินกลับไปหาน้ำมาล้างแล้วก็ปล่อยข่อยไปอีกสุดนึงก็บ่รู้เนาะว่ามันจะพุ่งออกเว้ยบอกให้กำก็กำบอกให้เติมก็เติมเติมเบิดก็กำกำเบิดก็เติมพุ่งจวกจวกจวกออกซะตัวเอาละชินกรมาไล่อีกรอบแล้วก็เติมน้ำมันปิดฝาได้เลยน่ะมืดแล้วเห็นบ่ผู้เจ้าว่าลมก็พัดวนวันวนวันเห็นแต่ย่านครับฝนฟ้ายามนี่เด้อเบรกแล้วแล้วก็สิบ่แล้วหรอกข่อยเบิ่งทรงนี่น่าจะต้องมาไล่ไฟต่ออีกเบิ่งจากสภาพแล้วบ่ไหวชินกรเอาแนวยัดไว้ล็อกบอกกะห่างข้อกุญแจก็ลุยเบิดใส่สิได้เปลี่ยนใหม่เบิดล่ะถ้าเบรกบ่พอใจชินกรเอามาต่ออีกแล้วชินกรการตอก <laughs> ว่าอ้ายข่อยไปขี่รถคักๆมันเบี้ยวอีกแล้วแหมว่าเมื่อสองปีกว่าที่แล้วน่ะข่อยเฮ็ดไปแล้วเบรกมันก็ยังเบี้ยวอีกคือเก่าอยู่ก่อนอื่นต้องมาแก้อันนี้ก่อนเลยนี่ไฟหน้ามันกระแพบกระแพบมันบ่ติดเพราะว่าชินกรมันเอาแนวยัดไว้ไม่กินเขียวนะแม่ยัดกับกระดาษยัดแม่ไม่บ่มีเครื่องใหม่เครื่องมือนะตั้งแต่สองปีกว่าพุ่นน่ะบ่ทันได้เปิดร้านสองรถตัวนี้ละรถโมเดลจุข่อยลื้อม้างประกอบกันย้อนคันนี้ม้างเครื่องออกปาอัดข้อทอตั้งมากตั้งว้าวสุยางสุแนวเบิดแล้วรถคันนี้เป็นคู่ที่ดีเลยล่ะเอ้าเร็วๆนี่ข่อยจับพาเครื่องอีก <laughs> เช็คแต่ไฟหน้าให้มันติดไฟเลี้ยวมันบ่ได้แล้วต้องมาเปลี่ยนไฟเลี้ยวมาอีกที่ต้องได้ไล่สายไฟอีกล่ะข่อยว่าไอ้แนวของเบรกแล้วไฟดากก็บ่ติดอีกใส่ได้แล้วเหลืออย่างอื่นอีกยังบ่จบเด้อจ้าไปรอเบิ่ง อี พี